อืมกี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงสามสิบ ว้าวว้าวว้าวถึงเวลาการดูหนังเย่ เดี๋ยวฉันต้องมาล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะสิเฮ้ เสร็จแล้ว กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในบ้านหลังนี้ ก็ฉันไงล่ะ <laughs> ฉันสุดที่สุดลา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  เย้ต่อไปก็ถือตาดูหนังเอิมเอิม เอะเอะเอะเย้ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ต่อไปเชิญรับชม หนังเรื่องชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอต่อไปพบ เออ แล้วรายการต่อไปก็คือข่าวนั่นเองค่ะ ว้าวว้าวหนัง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  เมื่อดูหนังกับเสร็จ เออฟินเออลืมไปสิไปโทรหาเพื่อนดีกว่าเพื่อนทำอะไรกันอยู่ อืมโทรหาใครดี อืม ไอร่าดีกว่าไหมอืมไอร่าไอร่า เพราะฉันมีอยู่อยู่แค่คนเดียวที่เพื่อนติ่งเกาหลีด้วยกัน คือไอร่านี่แหละ อืมไอร่าเสร็จแล้ว ไอร่ารับสิรับสิ ว้าวหนังสนุกจังเลยอ่ะ เฮ้ยไม่อยากให้จบเลยวันพรุ่งนี้ก็จะจบแล้วอ่ะ สงสัยต้องไปดูย้อนหลังซะแล้วล่ะ คลิงเอ้ยใครโทรมาน่ะ ใครโทรมาเนี่ย อ๋อ เป็น เอ่อใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย เป็นไวโอเลตนี่เองโทรมาเรื่องไหนแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหลไวโอเลต ฮัลโหลไอร่าเธอเสียใจใช่ไหมว่าวันพรุ่งนี้หนังก็จะจบแล้ว เธอจะมาถามฉันทำไมเนี่ยฉันยังเสียใจอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นต้องเสียใจด้วยนะเอิมเธออยากพูดเกาหลีเป็นไหมล่ะ อยากสิ งั้นเราไปหาที่เรียนภาษาเกาหลีกันเอาไหม อืมเคเค งั้นเดี๋ยวฉันขอดูหนังแล้วก็ทำใจว่าหนังจะจบวันพรุ่งนี้ก่อนนะ โอเคฉันก็กะว่าฉันขอทำใจที่ว่าหนัง หนังจะจบวันพรุ่งนี้แล้วฮะฉันขอตั้งใจเสียใจตลอดชีวิตแย่ เออเวเรตเธออย่าบ้าเผลอนะก็แค่หนังฉันน่ะแค่สองสามนาทีฉันก็ทำใจในการหนังที่จะจบได้แล้ว เฮ้ยเธอนี่ไม่เอาไหนจริงๆเลย แหมเทียน แหมไอร่านี่ก็ เฮ้ยก็ฉันไม่อยากให้มันจบนี้นะฉันอยากให้มันเป็นละครเหมือน ละครไทยอ่ะเคยดูละครไทยใช่ไหม ใครไม่เคยดูก็บ้าแล้ว เออนั่นแหละฉันอยากให้มันแบบ กว่าจะจบนะก็ต้องปีสองปีนั่นน่ะ เออไม่เลยถ้าปีสองปีขนาดนั้นนะฉันเลิกดูไปเลยดีกว่าฉันเบื่อน่ะ แค่เนี้ยฉันก็อืมโอเคโอเคนะแต่ฉันอยากให้มันต่ออีกหนึ่งเดือนน่ะเธอว่าไหม เออใช่งั้นก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปดูสักหน่อยว่าร้านอะไรมีเออ เดี๋ยวเราไปด้วยกันไหมเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอที่บ้าน โอเคงั้นฉันขอตัวไปดูหนังก่อนนะ จ้า รายการต่อไปชมข่าวอ้าวหนังจบแล้วเหรอเออ ไม่เป็นไรทำใจได้ณบ้านไอร่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอโทษทีนะที่ช้าคือรถมันติดมากเลยแล้วฉันก็แต่เหม่อแต่ซังจึงเกียแฮะขอโทษที เออเนี่ยรู้ไหมเนี่ย มันผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเย็บบึ้ม เออขอโทษขอโทษขอโทษงั้นเราไปกันเถอะนะ เออเออ อืมวันนี้จะมีใครมาเรียนเกาหลีบ้างไหมเนี่ย น่าเบื่อจริงๆเลยนั่งทั้งวันทั้งวันเนี่ย เอ่ม ที่นี่สมัครเรียนเกาหลีภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ ใช่แล้วไอ้หนูเอ้ย เอ่อพวกเราสองคนจะมาสมัครอะค่ะเพราะเห็นในหนังแล้วเราอยากพูดเป็นนะคะใช่ค่ะ อืมโอเคงั้นก็ ไป ในห้องเรียนกันเลยนะตามครูมานะนักเรียน เออ ลืมบอกไปไปกรอกใบก่อนนะ ค่ะคุณครูคนนี้เริ่มบ้าเนาะเออใช่เขาอายุแก่แล้วไปสิ เอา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 ใบมาให้ครูได้แล้วจ้ะ นี่ค่ะ โอเคอ้าว ไว้เอาหนูไว้เอาแหละทำไมไม่เอาใบสมัครมาให้ครูอีกล่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ดีมากอืม อืมโอเคคำแรกเราก็จะมาเรียนคำว่าเออสวัสดีเกาหลีนะใครรู้ว่าสวัสดีเกาหลีคืออะไร เออเออ อย่ามามองจ้องหน้ากันกับคู่รักกันนังสิ บอกมาเดี๋ยวนี้ว่า เออ ว่าสวัสดีเกาหลีแปลว่าอะไร อายุฮาเซมา ไม่ใช่ อ้าวนั่นมันคำญี่ปุ่น อ้าวเหรอคะ แบ เน่ ไม่รู้ค่ะ เฮ้ยพวกเธอนี่ไม่เอาไหนแอสกันซะเลย เฮ้ยแค่สวัสดีของเกาหลีก็ยังไม่ได้ไปตึกส้วมตายกันเลยไป ไปไปไปนู่นโถส้วมนู่นน่ะไปเลยไปเลยไปเลย โถครูค่ะครูก็บอกหน่อยสิคะใช่ค่ะ ก็ได้ครูจะบอกนะแต่คำหน้าครูจะไม่บอกนะถือว่านักเรียนต้องไปติวอะไรกันมาเองนะ อ้าวครูลง ค่ะคุณครู ค่ะ โอเคครูเฉลยให้แล้วนะ แล้วไอ้คำว่าลาก่อนแล้วก็ไอ้คำว่าสบายดีรักไม่รักอุ้ย แปลว่าอะไรพวกเธอรู้ไหมเอ่อรักหนูรู้ค่ะรักหนูรู้ค่ะแปลอะไร I love you ค่ะ ถูกต้องไอล่ะอ้าวแล้วว่าอะไรล่ะ รู้ไหมไอ คำว่าไม่ชอบ อ่านว่า พูดว่าอะไร เอ่อ I love you ค่ะจะบ้าหรือไง I love you แปลว่าฉันรักเธอ เน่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  รู้ไหมฉันว่าเธอไม่ค่อยจะเรียนแล้วก็เรียนกับฉันไม่ค่อยจะได้เรียนฉันว่าฉันน่าจะส่งเธอเรียนกับครูดุๆหน่อยนะน่าจะเข้มงวดมาตรการขั้นเทพน่ะ ไม่เอาค่ะหนูอยากเรียนกับครูนะคะแล้วก็อยากอยู่กับไอร่าด้วยใช่ค่ะขอให้เราอยู่ด้วยกันนะคะเราเป็นเพื่อนรักกันค่ะเราติ่งเกาหลีไอเน็ตไอดอลด้วยกันค่ะใช่ถ้าเราอยู่ได้ด้วยกัน เออครูไม่ให้พวกเธอแตกแยกกันหรอกนะแต่พวกเธอต้องจ้างตั้งใจเรียนนะเข้าใจไหม เย่ ค่ะ เอาละเอาละเอาละงั้นก็วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะพวกเธอกลับบ้านกลับบ้านกันเลยไปวันนี้ครูจะพักผ่อนเอ้ยเหนื่อยทั้งวันกับพวกเธอแล้วเนี่ย ค่ะไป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 ดูสังกันต่อไป ไอร่าฉันขอดูทีวีที่บ้านเธอนะอ้าวทีวีบ้านเธอก็มีนี่เออบ้านฉันอะ เออมันทีวีมันลายน่ะ บ้านเธออะทีวีระดับเทอร์โบเลยอะเทอร์โบนั่นมันจักรยาน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แบบที่ของเธอนี่แบบคมชัดเจ๋วแหววไปเลยอะนะขอดูบ้านเธอหน่อยนะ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  เออเออเออก็ได้เย่ เฮ้ยนี่เธอเดือนหน้าเราไปเกาหลีกันไหม โอเคโอเคเจ้ หนึ่งเดือนต่อมา ไวโอเลตจัดของเสร็จยังเนี่ยฉันจัดเสร็จแล้วนะขึ้นรถเสร็จแล้วเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเร็วๆ เออเออ อ่ะเสร็จแล้วแล้วเธอจะลากเก้าอี้จากบ้านฉันมาทำไมเนี่ย เอาไปเก็บหนึ่งนี่เลยนะไวโอเลต อ้าว ไม่อ่ะฉันจะเอาไปใส่ของเนี่ยนั่งเนี่ยจะได้เป็นกุลสตรี เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหม เอาไปเก็บเดี๋ยวแน่ เออโอเค เฮ้ย มาได้แล้วฉันจัดของให้เธอเสร็จแล้วเย้ เร็วๆสัน นะประเทศเกาหลี เออในที่สุดแล้วก็มาถึงเกาหลีสักทีใช่ เย้ งั้นเราไปดูแผนที่กันเถอะ เอ็นแต่แดน ว้าวนี่ไงนี่ไงแผนที่แผนที่เออใช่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  เธอเป็นไรอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูสิดูสิ เราต้องไปสถานีกันนำนะถึงเราจะไปเอิ่ม ไปหาได้อ่ะ โอเคโอเคเอ่อมองหาป้ายสถานีกัปตันก่อน นั่นไงนั่นไงเธอเธอมานี่สิ ไอร่า เฮ้ย รอฉันด้วยสิยายบ้า ว้าวเรามาถึงสถานีกันนำแล้วใช่ใช่ใช่สวยมากเลยเนาะ เออฉันนึกว่าจะไม่สวยเนี่ยแก สวยสิยะเกาหลีนะ เออใช่ใช่ใช่ <coughs> เธอเป็นอะไรอ่ะฉันก็ไม่เห็นว่าเธอจะเป็นอะไรสักหน่อยเปล่าฉันน่ะขาดเสลดอ่ะเพราะว่า ฉันจะทำให้เสียงของฉันน่ะนุ่มขึ้นน่ะ เหรอ เออ งั้นเราไปเถอะ โอเคณรายการโทรทัศน์ยิ่งใหญ่ แตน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  สวัสดีครับผมก็จะมา ประกาศข่าวเนี่ยนะครับคือ เฮ้ยแกเฮ้ยแกแกมาดูข่าวนี้ดิข่าวอะไรข่าวอะไรข่าวอะไรผมก็ต้องเสียใจในบัตรคอนเสิร์ตที่ซองจุงกิจะมาร้องเพลงนะครับ อ้าวอะไรเนี่ยอะไรกันอะไรกัน คือผมก็ต้องเสียใจอย่างร้ายรุนแรงนะครับคือซอนจุงกิมีติดภารกิจนะครับคือซอนจุงกิไปประเทศที่ดูไบครับ อ้าว เฮ้ย เรามาก็เสียเปล่าสิแก เออ ใช่ไง ผมต้องเสียใจสำหรับสาวๆที่ชอบซอนจุงกินะครับ ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือซอนจุงกิไปประเทศดูไบครับพี่น้อง นะครับก็ ผมก็จะมาแจ้งข่าวในโทรทัศน์หลวงก็ โทรทัศน์โด่งดังก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็ขอโทษสำหรับสาวๆที่สลาใจกันนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ โปรดจูจูจู เฮ้ยแก งั้นไอ้ไอ้ข่าวนั้นมันไม่จริงใช่ไหมแก เออใช่ไหมมันจริงแน่นอนไอร่า ฉันกังวลน่ะ <coughs> อย่ากังวลสิ เฮ้ย <coughs> อย่ากังวลสิ เฮ้ย เออมีวิดีโอเทปใหม่ดีกว่า ดูมาซิว่าเขาพูดอะไร สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อแจ้งข่าวอะไรสำหรับสาวๆที่ชอบซอนจุงกิแล้วก็จะมาดูบัตรคอนเสิร์ตของซอนจุงกินะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือซอนจุงกิที่ภารกิจที่ดูไบครับ ก็ตอนนี้ก็ซอนจุงกิได้ไปถึงที่ดูไบอันเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ ขอเอ่อถ้าใครอยากดูซอนจุงกินะครับมาดูผมแทนนะครับ ผมรอเหมือนกันนะครับ แบะ ดี เฮ้ย อ้าว ไม่ work เหรอ โอเค โอเค ไป let's go อย่างนี้เกิดเขาจะไปชอบเออใช่ เฮ้ย เรามาเสียเปล่าอ่ะ เออ ใช่ เสียเงินมากเลยอ่ะ บ๊ายบายค่ะ